รู้สึกเหมือนจะมีเซอร์ไพรส์
นี่ก็เหลือยื่น
พวกหนูก็อยากได้ free time เพิ่มหนูอยากเล่นอูโน่มากเลย
เนี่ย
สวัสดีค่ะ แอบอยู่ตั้งนาน แอบอยู่ตั้งเมื่อกี้ได้ยินเสียงว่ามีคนรู้ว่ามีแขกรับเชิญมา
หนูบอกว่าเขาเรียกเราแต่ตรงนี้เวลาที่มีคนมา
อ๋อ
หนูเดินไปดูข้างหลังนี่
จิตสัมผัสมาก
ใส่ขมิ้นด้วย
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวเผื่อบางคนอาจจะยังแบบไม่รู้จักกันนะคะ สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะเนยค่ะ
โอเค ซึ่งเราสองคนก็จะมาเป็นผู้เข้าแข่งขันอีกสองคน
ใช่ขอร่วม
ให้เข้าเลยเหรอให้เข้าเลยเหรอ
อ๋อ
ไม่เอาไม่กล้าแข่งกับเขาไม่กล้าเพราะว่าแบบแอบเห็นเคมีคือเคมีแต่ละคนคือดีมาก
ใช่เห็นตามแบบว่าโซเชียล
โซเชียลอันนี้ทุกคนไม่รู้ว่าในโซเชียลมีคนพูดถึงตัวเองยังไง
ไม่รู้เลยค่ะอยากทราบเหมือนกันค่ะเล่าให้ฟัง
อุ้ย ต้องอุบไว้หรือเปล่า
จริงที่มีโทรศัพท์
เดี๋ยวแอบยื่นให้เดี๋ยวแอบยื่นให้
คือตอนนี้คือตัดขาดโลกภายนอกแบบ
หรอ แต่ว่าทุกคนแบบให้ความสนใจพวกเราอยู่เยอะพอสมควรที่โลกภายนอก ข้างนอก
โลกภายนอก
ใช่พวกเราสองคนมาคือไม่ได้จะมาสอนอะไร
ใช่
สอนใครไม่ได้เหมือนกัน
อันนี้ตื่นเต้นกว่าเข้าประกวดเอง
ถูกใช่ วันนี้ก็จะมาถือว่าด้วยความที่เราอาจจะเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันเนาะคือเราเคยอยู่แบบว่าวงหรือว่าสังคมที่มีการอยู่ร่วมกันของผู้หญิงเยอะ มีการแข่งขันสูงอะไรเงี้ยวันนี้ก็ถือว่าพวกเราสองคนก็จะมาเป็นเพื่อนอีกสองคนขอเป็นเพื่อนกับทุกคนที่แบบว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่ากดดัน หรือว่ามีเรื่องอะไรที่แบบอยากจะปรึกษาก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้เลย เพราะว่าก็แอบได้ยินมาว่าช่วงระหว่างเนี้ยจะมีการเขาเรียกอะไรเข้าห้องเปิดใจ
ใช่ใช่
รู้แล้วพี่เขาแจ้งมาว่าทุกคนคือแบบเหมือนเครียดไหมคะ กดดันไหม
บ้าง
บ้าง
แต่พูดว่าไม่เครียดเลยก็ไม่ได้
เนาะเพราะว่าแบบเหมือนพอเราเข้ามาใช้ชีวิตในนี้ก็จริงแต่ว่ามันเหมือนณตอนนี้ทุกคนก็มีในเรื่องของการโหวตอยู่ข้างนอกที่ทุกคนก็มันก็เหมือนเป็นการแข่งขันกันในอะไรอย่างนี้ใช่ไหม